ต่อไป คำถามต่อไป คำถามต่อไปอันไหน triangle triangle แปลว่าอะไรคะ triangle แปลว่าอะไร ว้าว ว้าว คิดใหม่คิดใหม่ มันใช่ไหมนั่นน่ะ triangle แปลว่าอะไร ใช่เหรอ เอวา ได้ที่สองปันปัน ไลท์แมทธิว อยากเล่นหรือยัง สนุกไหม ชอบอะไรชอบปีนเขาไหม ชอบเครื่องบินไหม ชอบตัวตุ่นไหม พอดเอาข้างหน้าก่อน ออกออกเข้าเข้า เข้าเข้าออกออก เกมเมื่อกี้ได้ที่หนึ่งด้วย ไม่สนุกไม่สนุกตอนนี้ตัวจอคอมอย่างเดียวค่ะคุณครูเรียม อันนี้มันน่ารักค่ะเป็นวันวาเลนไทน์ ชมพูเลยเขายังใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วจะเปลี่ยนฐาน ไหนสิบอกน้องได้ไหมลูกทำได้ไหมโซนนี้ ได้ ไหนใครยังไม่ได้ขึ้นเครื่องบินใครยังไม่ได้ขึ้นเครื่องบินอยากขึ้นเครื่องบินไหม อยากแล้วค่ะโอ้เครื่องบินหมุนติ้วติ้วแล้วนั่นแสดงว่าเราต้องหาคำตอบให้ถูกใช่ไหม แล้วเอาหัวเครื่องบินลูกเอามือแตะหัวเครื่องบินเลย เอามือแตะหัวเครื่องบินเลยมันตอบอะไรนะ ให้ไปชนที่คำตอบที่มันถูกต้อง ใครตีตัวตุ่นเสร็จแล้วบ้าง ใครตีตัวตุ่นเสร็จแล้วบ้าง ใช่ น้ำมันจะหมดแล้วนะบวกเลขให้ถูกบวกเลขให้ถูก อ๋อ ตอบถูกไหมถูกไหมโอ้ยถูกต้องดีใจด้วยเครื่องบินน้ำจะหมดแล้วน้ำมันจะหมดแล้วตีตัวตุ่นเสร็จยังลูก ให้น้องนั่งใช่ไหม นั่งข้างๆกันก็ได้นะคะทั้งหมด พี่หนึ่งเครื่องน้องหนึ่งเครื่องก็ได้นะคะพออยู่ พอค่ะคอมพออยู่ พี่หนึ่งเครื่องคอมหนึ่งน้องหนึ่งเครื่องก็ได้นะคะคุณครู ขยับไปลูกน้องหนึ่งเครื่องแล้วก็ขยับให้พี่หนึ่งเครื่องลูกขยับไปลูกเป็นคู่ๆเลย วิดีโอเหรอ ดังสายน้ำช่ำเย็น เสียงอยู่ไหนพี่น้อย test test ทดสอบระบบเสียงก่อน เสียงได้ไหมพี่
สามดาวบอก
สองค่ะสอง
อ๋อ
พี่นนท์เสียงขึ้นอีกได้ปะ
ฮะ
เสียงนี้อีกไหม
ถ้ามันออกรบกวนมันถ้าออก
อืม
ใช่ไหม
พี่ลองเกมใหม่ไหมของวิทยาศาสตร์อะพี่ปหนึ่ง
วิทยาศาสตร์
ใช่
เอาอะไร
เอา นั่นแหละ พี่ลงภาษาไทยให้ยัง ภาษาไทยลงให้หน่อยนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกอ่ะ เก่งมาก เดินไปดูห้องแลบแล้วบอกพี่ ไปดูห้องแลบไปยัง
แบบไหน
เอ้าแลบวิทย์ของน้องน้ำไง
โอ้ยคุยอยู่ท่านไปเบิ่งคุยอยู่ตายเลย ข้าจะมีจับ
มีสองอันนี้เสร็จแล้วนะกับจีนสามเหลือห้องแลบของน้องน้ำอ่ะ จะขึ้นไปดูหน่อยไหมล่ะ
เออ
submit หน่อย submit หน่อย อ๋อ
เนาะ
ค่ะ โซนนี้จะเป็นการระบายสีนะคะจำนวนต่างๆนะคะ แล้วก็ การบวกการลบจำนวน มินิ่มค่ะหันมาหน่อยค่ะ ยิ้มแฉะๆหน่อย
สู้ๆค่ะ
สู้ๆค่ะพรุ่งนี้สู้ๆค่ะ พ่อรวยก็มาจ้า ไหนท่อนฮุกพี่มาสเตอร์นันนันโซโล่สิ
จะย่อไปขึ้นด้วยขึ้นเลยเดี๋ยวเกต ถ่าย
ค่ะมาสเตอร์นันนัน
ถ่ายทำสบายๆเลยนะ
ถ่ายนี่สบายสบายเนี่ยสบายสบาย โอ้เด็กคนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยก็มาดังจัง
18
เรียนอะไรนี่
ยังเด็กหน่อยอยู่เนาะ
แต่เบิ่งตอนฮุกเนี่ยตอนฮุกมันตอบแปลว่าในตอนฮุกเดี๋ยว
อุ้ยสุดยอดฐานอะไรคะคุณครูนิ่มคะ ฐานห้อง Learn Education ค่ะ ปีหน้านี่ถ้าเป็นป.1/4 เป็นห้องโปรแกรมอะไรคะคุณครู
โปรแกรม
E อะไรนะคะ EIP หรือเปล่าคะ
EIP ค่ะ
อ๋อ EIP นะคะ